อ้าวอัดแล้วเหรอ เฮียนะครับแป๊บนึงครับโอเคนะครับคุณทิเบตไปกดต้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะครับ เกมหลุดออกทันทีเลย มึงอะมึงอะไปไปไม่ต้องกดแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดับอีก เฮียข้ามไปไม่ได้ด้วยไง อ๋อปาระเบิด ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกเอ้ยขับมีขับรถด้วยเวย นี่ขับรถไถเป็นไงล่ะตายห่าเลย ต้องปาระเบิดไอ้พวกเนี้ยจริงๆไม่ได้หรอกนี่ตายหาแล้ว ทำไมอ่ะเออมันขึ้นได้เอ้ยข้างบน เย็ดขับรถนี้อีกแล้วแบงยิง แบงแบงแบงโอเค โอ้โหดมาก อ๋อออฟจรวด missile ติดตามเว้ย เอ้าทำไมกูหันไปฝั่งนู้นไม่ได้วะ <laughs> เชี่ย แต่ยิงกลับหลังได้ดีนะ ยิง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  กูรำคาญไอ้พวกระเบิดพวกนี้มากเลยมาจากไหนเยอะแยะวะ โอเคตายแล้ว กากหลับไป เอ้ยเอาไอ้พวกนี้วิ่งหนีออกมานี่หว่า ไอ้พวกโจรสลัด กระโดด อ้าวมันขึ้นต่อไม่ได้แล้ววะ ไประวังพวกระเบิดเที่ยมาเต็มเลย นี่กูเชือดหมดแล้วมามามา ยิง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 โอ้โห เดี๋ยวบอกว่าเจอบอลแล้วเร็วไปปะปกติถ้าถ้าถ้ามัน ยังไงอะ ถ้าจะ ถ้าเอ้าตกเลยพูดมาก ถ้ามัน mission ห้าแล้วนะครับมันจะเอ่อยังไงเดีย มันก็จะ มันจะลูกเล่นเยอะนะครับจะถึงบอสก็ไม่ถึงนะครับ เจอมาเยอะนะครับเจอตั้งแต่ภาคสามครั้งที่เล่นมานะครับลองไปดูกันเอาตายเลยกู ภาคสามนี่ mission ห้าเป็นอะไรที่ลูกเล่นเยอะมาก ไม่มึงยิงอยู่คนเดียวเลยวะ เฮ้ยปืน ตายแก ไอ้เหี้ยมีดอยู่ในตัวมันเยอะจังวะ เฮ้ยเอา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 เกือบเกือบเกือบ นี่ไงนี่ไงร้องอ่ะป้องอ่ะ ขอ เออกูได้เว้ย ปาระเบิดไปแล้วปาระเบิดไปแล้วปาระเบิดไปแล้วโอเคเป็นไงโหดมาก ตาย เออ เดี๋ยวแป๊บครับ โอเคต่อกัน เอ้าไอ้เหี้ยกำลังนั่งอ่านหนังสือเลยกูยิงตายหมดเลย ขัดความสุข คนพวกขัดความสุข เอา เฮ้ยด่านนี้รู้สึกจะยากแล้วว่ะ เย้ แบบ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  ไปไหนวะ เข้าเรือ เหมือนโจรสลัดมันมาบุกเรือเปล่าวะ ใช่ปะ เย้ มันเชื่อตัวโอ้ยคันคันคันเอ้ยก้มโอ้โหทันเว้ย เป็นไงล่ะโหดมากนี่เนี่ย รำคาญเอ้ยมันยิงมิสไซล์เกือบ ปะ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  ถ้าเราอยากมีคะแนนด้วยเราต้องเก็บชีวิตเราให้รอดเว้ย มึงลงไปตามเก็บเหรอ <laughs> มันลงไม่ได้เอ้ยกูตาย นี่เจอ rocket กู ยิงกูไม่โดนหรอกเพราะกูเป็นพระเอก นั่นแหละตายหาลงไปในกล่องเลย ตายได้แต่ อืมตายไปแล้วลำหนึ่งจัดให้แล้ว เสร็จกู ไป เอา โอ้ ล่วงมาแล้วลำหนึ่งโอ้โหกูจัดคนเดียวเลยนะเนี่ย เป็นไงล่ะ สุดยอด โอ้โห ไม่มันตกได้ด้วยเหรอวะ อ่านไงกูโดดเลย เออ แล้วจะโดดข้ามมาทำไมวะ เออตกมาด้วยกัน เอ้ยรู้สึกจะยากแล้ว ใครได้เยี่ยแม่งได้ เป็นไงล่ะกูโหด นี่สุดยอด ฆ่าคนเดียวเลยเนี่ย นี่อะไรสุดยอด แบบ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  เอ้ยมันมีเอ้ากูตายเหรอไม่ได้มองตัวนะครับมองแต่ศัตรูขอ ไอ้เหี้ยแม่งเอาไปหมดเลยอะ ยังไม่เจอบอสเว้ย กระโดดลงน้ำไป อ้าวบังคับไม่ได้ อ๋ออ๋ออ๋อ ยิงปืนมาโดนเรือ เฮ้ยมีอะไรเยอะกว่าด่านนี้แล้วอ่ะ ว่าบอส มึงเชื่อว่าเป็นบอส เออเออเออโอเคนะเราเจอบอสแล้วน่าจะใช่นะ ไอ้ที่นี่มันตายยากยังวะ ไอ้คนบังคับนี่ตายยากยังวะ เอาจะโดน โอ้ยทำไมกระตุกกระตุก นี่นะครับ มันจะช้าไงขออภัยด้วยครับ เย้โชคดีเพื่อน <laughs> โอ้อะไรมึงวิ่งเข้าไปโดนระเบิดทำไมวะ แม่งเย็ดเบิร์นกูอีก หลบหลบดีๆหลบเอ้ยเอ้ย นั่นไง นั่นไง ระเบิด A ระเบิดตา A เว้ย มันขึ้นมาแล้ว ระเบิดมัน เก็บทหารเก็บทหาร เร็วยิงปืนกลเว้ย เฮียมาอีกแล้ว เกลียดระเบิดนี้มากแม่งติดตามนั่นไงกูโดนอีกแล้วเอ้าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โอเคนะครับผมก็ ไม่มีแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยเว้ย ไอ้เหี้ยบ๊อบบี้ จะบอกนะผ่านแล้วอะ ถ้าจบนี่งงนะเนี่ย นี่ครับตอนจบก็ไมเคิลตายนะครับเอ้ายังเว้ย ยังเว้ยเอ้ย มี mission ไฟเฮ้ย อะไรอะ Final Mission โอเคนะครับไม่รู้ว่ามีนะครับ Final Mission นี่คืออะไรวะ Final ว่าอ๋อ ก็น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับ อะไรวะปกติมันจะแค่ด่านห้าก็จบนะครับสงสัยด่านสี่ภาคสี่มีอย่างนี้มั้ง หย่อนตัวลงไป มันมีตั้งสี่ตัวห้าตัวนะครับแต่ไม่รู้ทำไม แม่งให้กูลงมาสองคน ยิงไหน ก็นี่ไงขึ้นไปเฉือนมันไง เนี่ยคุณที่เพลงเขาถามว่า ลงมามันจะยิงกันยังไงนะครับเดี๋ยวคนดูไม่รู้เดี๋ยวงงนะครับ พูดที่อะไรกันในประมาณนี้ เออ ปืนของกู ของอ้ากูได้ยังไงล่ะ ยิงฝั่งขวาฝั่งซ้ายไป เดี๋ยวกูยิงฝั่งขวาให้กูไม่ทันแล้วตายแล้ว เดี๋ยวกูอยู่ฝั่งขวาให้มา ต้องเป็นแผนไว้ถ้าเจอถ้าเจอข้างบนก็ไอ้นี่เลยนะเว้ย เฮ้ยเอ้ยเฮียตรงนี้มันยิงกูอะช่วยยิงนะเนี่ยนั่นไง ยิงดิเออ <laughs> ฉันไม่ยิง เย้เป็นพระเอกโคตรอะปลดปลด ง้อโคตรหล่อ เอาอีกแล้ว อย่าอย่าไปหมุนแม่งเลยเดี๋ยวหลุดอีกตายเลย ไปไปเอ้ยเหี้ยมีพวกชุดฟ้าด้วยเว้ยชุดฟ้านี่ทำอะไรได้วะ ของกู ยิงชิงเอ้ยยิงกล้องยิงกล้อง ยิงกล้องยิงกล้องกล้องแม่งยิงปืนได้ โหได้กล่องทองเว้ยกูต้องเก็บรักษาชีวิตกูไว้ดีๆเว้ย ตอนนี้มึงมีตังค์อยู่สามแสนกว่าบาทเนี่ยมึงดูดิอันนี้กูอยู่สี่โอ้ยกูเยอะกว่าวะมีสี่แสนกว่าบาท ระวังระวังไปไปเอาไปปืน กูใช้ปืนไฟดีที่สุด ปืนไฟเป็นอะไรที่รุนแรงโคตร ต้องเก็บรักษาไว้ดีๆเว้ย นี่แหละกูโหโดดมาอย่างเป็นพระเอก เยส ไมเคิลของเรานี่ครับสุดยอด มึงปืนอะไรอ่ะ โอ้โหโคตรบูอ่ะจริงๆ เฮ้ยไม่ตายไม่เอ้าโอ้โหเก็บทำไมวะ ใช้ปืนไฟซะหน่อย เอ้าไอ้เหี้ยด็อกเตอร์เอามึงปาระเบิดข้ามหัวมาเนี่ยนะเอ้ยเมสเหี้ยกูเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เย้เท่ว่ะ โอ้โหโดดสูงยิ่งหาย เฮ้ยตอนนี้ไมเคิลของเราก็กลายเป็นลิงไปแล้วนะครับ เพราะว่าอะไร ก็น่าจะเป็นด็อกเตอร์นั่นมันยิงน้ำอะไรใส่เราเยสเป็นดู ไงล่ะ โหนได้ด้วยอ่ะ โหนใช้ขายิงปืนอ่ะเป็นไงอ้าวมึงเป็นลิงแล้วเหรอ เย้สุดยอดนะครับ อ๋อสบายสบายเลย ปืนดีด้วยไง ยัดยัดมึงฟันกูไม่ถึงแล้วสิ อีดอก เฮ้ยปืนอะไรอ่ะปืนลูกหมาโอเค โอเคกูจะอยู่แต่ข้างบนเว้ย ไปเดี๋ยว เฮ้ยเป็นลิงแม่งดีว่ะ เก็บของได้ด้วย เย้ ไม่มีใครทำอะไรกูได้เว้ย <laughs> เป็นลิงไม่มีใครทำอะไรกูได้นี่กูช่วยยิงอย่างนี้เลยดีกว่า ว่าสบายเกินไปแล้วว่ะ อะไรอะไรไม่ต้องได้ลงเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาอยากอยู่ข้างบนอยากอยู่ข้างบนเออลิงตาย อีกูอยากเป็นลิงอ่ะ อีเหี้ยลิงต้องกินกล้วย เอ้ยมีน้ำยาทำให้กูเป็นลิงไหม ลิงแม่งโหด อย่า ถ้าเจอด็อกเตอร์อีกต้องให้ด็อกเตอร์ยิงนะครับมันเราจะได้กลายเป็นลิง โหดมากโหดเอ้ยเลเซอร์อ๋อ โอ้โหยิงได้รุนแรงมาก มึงเก็บไปเลยกูไม่เอา เหี้ยมันเริ่มบีบเข้ามาแล้วว่ะ เย็ดนี่นะ โหเลเซอร์แรง <laughs> แรงชิบหายจริงๆเอ้ยเหี้ยผีไม่เอาไม่เอา เฮ้ยแม่งตายยากไอ้เหี้ยหัวหลุดแม่งยังเดินอยู่เลยอ๋อหุ่นยนต์อ้าว ตาย กูก้มก่อนละ เลเซอร์โหดเว้ย ยิงได้อีกสิบห้าโอ้หมดแล้วว่ะปืน เออดีตายพอดีเลย โหลำไอ้รำคาญมึงนี่เนี่ย โอ้โหสบายไม่มีระเบิดแล้วมึงจะปาอะไร เฮ้ยมึงได้ยศสองยศว่ะ เนี่ย โอ้ยคุณบ๊อบบี้เขาได้ยศมาสองยศนะครับผม โอ้สุดยอดมาก เรียกบ๊อบบี้แอคชั่น นี่ปารอบปาระเบิดจากด้านหลังอะโอ้โหระดมปาระเบิดเฉือนแม่งเลย เฉือนเอ้ยเฮียตาย โทษครับ ไอ้เฮียไอ้เฮียกัปตันนี่แก กัปตันแม่งเป็นหุ่นยนต์นี่หว่าเอ้ยระวังอย่าเข้าใกล้ โอ้เยอะว่ะ ก็หมดแล้วไงถ้าตายก็คือไม่นี่แล้วไงถ้ามึงไปตายถ้ามึงต้องอย่าตายอ่ะจนถึงบอสอ่ะ มันมันจะนี่เว้ยมันจะมีคะแนนขึ้นให้ โอ้เฮียกัปตันอเมริกาเต็มเลย กัปตันแม่งระเบิดเรา เฮียเดี๋ยวแม่งก็มาระเบิดใส่กูหรอก ไป เอ้าอ๋อต้องยิงหัวมันอีกเหรอโอ้โห โหเฮ้ยกัปตันเหรอเย็ด เฮ้ยอะไรอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เย็ดบริการอ้ากูได้ <laughs> เฮ้ยกูไปเถอะ บอสแล้ว เสียงเงียบเงี้ยบอสแล้ว มาเชื่อกู บอสเฮ้ยไอ้ที่นี่เหรอบอส กูเจอมาทุกภาคเลยนะ มึงเหรอบอส เฮ้ยแต่แม่งโหดว่ะ แต่ไม่ได้แดกกูหรอกมันแดกมึงอย่างเดียวเลยเฮ้ยไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่บอสแล้ว บอสแม่งคงไม่กากขนาดนี้หรอก ขึ้นไปดิ แม่งไม่กล้าขึ้นมาหากูเว้ย อ่ะตายแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยว่าบอสแล้วล่ะ เป็นไงกูหลบได้เป็นไงกูเก่ง โดดขึ้นมาไอ้สัตว์โดดขึ้นมาเออยิงเราไม่โดนเว้ยถ้าเราก้มอ่ะ ขึ้นไปดิ ไม่กล้าขึ้น <laughs> ไอ้เหี้ยมาทางนี้แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งแม่งฉลาด <laughs> ไอ้เหี้ยโดนจนได้โอ้ นี่นะนี่นะลุมกระทืบ ลุมกระทืบโอ้ยปิวเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยเราเอ้ยมึงเป็นไรอ่ะเฮ้ยทำไมเราลุกขึ้นมาได้วะ อ๋อถ้าโดนมันกระทืบอะเราสามารถลุกขึ้นมาได้มากูเข้าไปบูแล้ว เฮ้ยมันพังแล้วมันพังแล้ว กูว่าแล้วมันคงไม่ใช่บอสแบบไอ้เหี้ยลิฟต์ ชอบขึ้นรถชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ ผมชอบขึ้นลิฟต์ ไอ้เหี้ยนี่บอสชัวร์ กูชัวร์หลายตัวแล้ว กูว่าน่าจะเป็นบอสนะ ว่าบอลแล้วล่ะ เฮียหุ่นยนต์อะไรวะเนี่ยแบบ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 เอ้ย เกือบโดน นั่นไงโดนคนละเม็ดเลย ปาระเบิดปาระเบิดไปแล้วปาระเบิดไปแล้ว เอ้ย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  เฮียมันคืออะไรวะ หลบหลบเอ้าวิ่งเข้าไปโดนอีกโอ้โหเฮียหัวตั้งเลย กูจะไม่มีวันตายเว้ย เฮ้ยเฮียวงกลมอย่างงี้กูโคตรเกลียดเลย เฮีย เราต้องกระโดดหลบอ่ะ อืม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 มีระเบิดปาระเบิดโอ้กากว่ะ ยังนะครับด็อกเตอร์มันยังไม่ตายแสดงอ้าวตายแล้ว ไอ้เฮียเอาอีกแล้ว กวนตีนกูเหรอนี่ครับถ้าถ้าเป็นแบบด่านจบเงี้ยมันจะลีลาอย่างเงี้ยครับว่าจะอันไหนเป็นหัวหน้าแล้วอันไหนเป็นบอสอะไรเราก็ไม่รู้เป็นไงล่ะกูรอด <laughs> กูโหดเว้ย ยิงฝั่งนู้นอีเหี้ยปาระเบิดเออ ตายแล้วกู เฮ้ยปืนกูอย่า แบบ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 เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห นี่เป็นไงกูจัดเองไอ้พวกเนี้ยกาก อ้าวไอ้เหี้ยมีข้างล่างด้วยไง เหี้ยแม่งหลอกให้เรามองแต่ข้างบน โอ้ยเหี้ยยากว่ะ มึงคิดว่ามันยากไหมเฮ้ยระวังระวังระวังหนามตำตูดกระโดด เป็นไงกูก้มได้นี่กูก็โดดข้ามได้ กูตาย ป่าระเบิดเดียวแล้ว นั่นไงตายไม่เป็นไรลงมาก็ปาระเบิดอีก ปาระเบิดปาระเบิดปาระเย็ดยังกูว่ายัง <laughs> แม่งหลอก ยิงยิงข้างบนเอ้ยยังไม่ได้เว้ย โอ้ยนี่ตัวใหญ่แล้วว่ะ เฮ้ตัวใหญ่ โอ้โหโอ้โหลบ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 โอ้โหเหี้ยกูแบบไม่โดนละ เย้ไอ้เหี้ยเลเซอร์กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว เลเซอร์มันเด้งได้ด้วยไง ว่าถ้าเกมนี้ใครเล่นไม่ตายนี่แม่งโคตรเทพเจ้า เหี้ย โดดหลบดิเวลามันยิงอ่ะนั่นไง กูยิงดักยิงรอเลยเอาดิ ไอ้เหี้ยมันเล่นยากมากเลยครับ เฮ้ยอันนี้มันชิ่งเอ้ย ยังยังไม่จบว่า ไอ้เหี้ยไม่ใช่บอสเหรอ รู้สึกมันจะไม่ใช่บอสนะครับ ไอ้ส้นตีน เย้เรามีพวกแล้วเว้ย อ้าว เมื่อกี้ทาม่ามานะครับ อ๋อระเบิดต้องรีบวิ่งหนี วิ่ง Run around going around ตามมาแล้วตามมาแล้ว โดด โดด มึงจะแซงกู เย้รอดนะครับ โอเคมีเฮลิคอปเตอร์มารับ รับกูด้วย เย้ผ่านแล้ว โอเคนะครับก็น่าจะจบแล้วมั้งจบยังวะ เฮ้ยคะแนนกูมีหกแสนหกล้านเอ้ยหกแสนอะเยอะมึงอะมึงมีสี่แสนอะ แต่กูคูณศูนย์ว่ะ โอเคนะครับโอ้กู mission all over เลยนะ โอ้ดีมากนะครับ เดี๋ยวค่อยมา รีวิวกันต่อนะครับกับอะไรวะตอนที่เท่าไหร่นะ ไอ้ไอ้ภาคห้านะครับผมภาคห้าเป็นแนวล็อกมากผมชอบมาก โอเคนะครับภาคนี้ก็ต้องขอเอ้ยอย่าเพิ่งนี่มันมีให้ดูโอ้ย ดูมันมีเลี้ยงฉลองกันด้วย โอเคนะครับภาคห้าจบพอไปทำอะไรมามันก็เลี้ยงฉลองแดกกันนะครับ ไปเซเว่นไหม โอเคนะครับ stop โอเคนะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับกับเกมเอ่อ Metal Slug โฟร์ นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นภาคห้ากันนะครับผมโอเคก็ต้องขอสวัสดีด้วยนะครับไว้เจอกัน ต่อกับ part ไม่ได้ part หน้าสิ กับเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอสวัสดีด้วยครับ bye นะครับผมโอเค bye ด้วย bye
บาย
โอเคนะครับสวัสดีครับ bye.